วันนี้หมวกสวยนะครับเนี่ยแอดมินตูน
แน่นอนค่ะ เสื้อก็สวยนะคะเนี่ย
เสื้อยืดก็สวยนะครับเนี่ยสั่งมาจากไหนครับเนี่ย
ร้าน NBA Mania ในช็อป Shopee ค่ะ
และไม่ได้มีแค่หมวกหรือว่าเสื้อเท่านั้นนะครับยังมีทั้งหมอนยังมีทั้งที่วางโทรศัพท์แล้วก็แก้วน้ำนะครับ ช่วยอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้มีเกมการแข่งขันทั้งหมด 7 เกม แต่ถูกประกาศเลื่อนออกไป 2 เกม นั่นก็คือเกมระหว่าง Cleveland Cavaliers กับ Washington Wizards ค่ะ
ครับ
ที่ถูกประกาศเลื่อนไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ล่วงหน้าแล้วนะคะ แต่วันนี้ก่อนหน้าการแข่งขันไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ก็มีการประกาศเลื่อนอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือคู่ระหว่าง Sixers กับ OKC Thunder ค่ะ
ครับ
เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ 14 แล้วในฤดูกาลนี้ที่มีการประกาศเลื่อนนะคะ เนื่องจากผู้เล่นในทีมของ Sixers นั้นมีไม่ครบ 8 คนตามเกณฑ์ขั้นต่ำของ NBA ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์หลังเกมในวันนี้แอดมินเอมีข่าวคราวอะไรมาอัปเดตให้พวกเราฟังบ้างคะ
ครับ เรามาเริ่มที่การบาดเจ็บของ CJ McCollum ครับของ Portland Trail Blazers ในเกมเมื่อวานครับที่เจอกับ Atlanta Hawks
ค่ะ
จังหวะนี้เนี่ยเป็นช่วงใน quarter แรกเท่านั้นครับ CJ McCollum เนี่ยพยายามข้ามเข้าไปวางบอลนะครับแต่จังหวะที่เขาลงมาเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับขาของคลินต์คาเปล่าเนี่ยมาเหยียบบริเวณข้อเท้าของ CJ McCollum ครับจังหวะนี้เนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจนะครับคลินต์คาเปล่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นแต่เป็นจังหวะที่แบบมันบังเอิญพอดีจริงๆครับสุดท้ายเนี่ยตัว
ค่ะ
CJ McCollum เขาก็ออกไปเช็คร่างกายก่อนนะครับข้างสนามแต่สุดท้ายกลับมาได้ครับแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหลงไม่ไหวแล้วครับอาการบาดเจ็บมันมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากจบเกมเนี่ยมีการเอ็กซเรย์ทางทีมก็ประกาศว่ากระดูกของ
ค่ะ
CJ McCollum เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ทำ MRI ต่อเนื่องมีการบาดเจ็บเสียหายของเส้นเอ็นนิดหน่อยครับเป็นข้อเท้าแพลงธรรมดาครับดังนั้นเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะครับในจังหวะนี้ของ CJ McCollum ที่ถือว่าใช้เวลาพักฟื้นไม่นานครับเป็นคล้ายๆกับข้อเท้าพลิกตอนนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยต้องการฟอร์มการเล่นของ CJ McCollum มากๆเพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเขามีผลงานที่ดีจริงๆนะครับ
จริงค่ะ
และยิ่งมากไปกว่านั้นเนี่ยทีมของพวกเขาตอนนี้เจอปัญหาผู้เล่นตัวใหญ่บาดเจ็บ2คนครับเหมือนฤดูกาลก่อนหน้านี้เลยนั่นคือยูเซิร์ฟเนอร์คิชนี่คือกระดูกบริเวณข้อมือขวาเนี่ยหักต้องผ่าตัดรักษาพัก2เดือนครับอย่างที่พวกเรารายงานก่อนหน้านี้แล้วก็ยังมีแซคคอลลินที่ยังฟื้นฟูจากการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บที่เท้าอยู่ครับยังไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ดังนั้นนี่ก็ขอให้ CJ McCollum เนี่ยหายไวๆนะครับแล้วก็กลับมาช่วยทีมครับ
เราไปต่อกันที่ข่าวคราวที่ทุกคนอยากรู้ค่ะเอมินเอนั่นก็คือข่าวคราวของไคลีเออร์วิงนะคะหลังจากที่พลาดการลงสนามมาถึง
ครับ
6 เกมล่าสุดทางทีมเนี่ยได้ขยับสถานะจาก out เป็น questionable นะคะนั่นก็คือ 50-50 ค่ะหากไม่มีอะไรผิดพลาดในเกมวันพรุ่งนี้ที่เขาจะต้องเจอกับทีมอันดับหนึ่งในฝั่งตะวันออกอย่าง Milwaukee Bucks เนี่ยเราน่าจะได้เห็นไคลีเออร์วิง KD แล้วก็เจมส์ฮาร์เดนเล่นร่วมกันแน่นอนค่ะ
ครับทีนี้เราไปต่อกันที่ภาพฮาๆสักนิดหนึ่งครับอยากให้เพื่อนๆดูภาพนี้ครับเป็นการทักทายของนักกีฬา2ทีมนะครับในยุคที่เป็นโควิด -19 แบบนี้ครับมันแปลกมากๆครับจังหวะนี้เดมาคัสคาซินครับยื่นมือไปกะว่าจะแบบ
ค่ะ
high five ทักทายกับรูดี้เก
อ๋อ
แต่รูดี้เกยื่นเท้ามาให้แทนเป็น low five ครับจังหวะนี้ เดมาคัสคาซินบอกโอเคไม่เป็นไรยื่นเท้าทักทายกันซะหน่อย
โอเค
นี่คือการทักทายกันของนักกีฬาบาสในยุคโควิด -19 ครับ
ค่ะ
ทั้งสองคนนี่นะเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมครับสมัยที่อยู่กับ Sacramento Kings ในยุคปี 2013 ถึงปี 2017 เนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่คุ้นเคยกันแบบนี้เนี่ยโอ้โห คาซินยื่นมือไปให้แล้วลูดี้เกยื่นเท้ามาให้แบบนี้นี่อาจจะโดนตบร่วงเอานะครับ
น่าจะมีเรื่องกันไปเลยค่ะคาซินซะด้วยสิ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อสักครู่นี้ค่ะแอดมินเอเนี่ยได้พูดถึงความร้อนแรงของ CJ McCollum ในการยิง 3 ค่ะ เดี๋ยวตูนจะเอาสถิติการยิง 3 ในฤดูกาลนี้ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ อันดับ 1 ของฤดูกาลนี้ก็คือ CJ McCollum ค่ะ 63 ลูกจากการลงสนาม 13 เกม อันดับ 2 ตอนนี้ทายสิคะใคร พอจอชนั่นเองค่ะ 51 ลูกค่ะ ไม่รวมเกมวันนี้นะคะ ลงสนาม 12 เกม อันดับ 3 ค่ะ สเตฟาน เคอรี 50 ลูกจากการลงสนาม 12 เกมเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือ 3 อันดับที่ยิงลงมากที่สุดในตอนนี้นะคะ แต่ถ้าหากวัดเปอร์เซ็นต์ความแม่นเนี่ยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า 3 อันดับมีใครบ้าง อันดับ 1 ตอนนี้ค่ะ เคอรีเหมือนกัน แต่เป็นเซธ เคอรีนะคะ ที่ 59.5% ยิงลงไป
สูงมาก
25 ลูกค่ะ อันดับ 2 นี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเอมิเน่ อเล็กซ์ คารูโซค่ะ 58.3% ยิงลงไป 14 ลูก อันดับ 3 ค่ะ ก็ของ LA Lakers อีกแล้ว KCP Kentavious Caldwell-Pope ค่ะ 55.3% ยิงลงไปทั้งหมด 21 ลูกค่ะ รู้สึกชื่นใจขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ค่ะเอมิเน่เป็นผู้เล่นของ LA Lakers ถึง 2 คนเลยค่ะ
แต่ตระกูลเคอรี่นี่แม่นจริงๆนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อยิงกันขนาดนี้
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์หลังเกมในวันนี้เช่นเคยค่ะ เดินทางสู่แสน sub อย่าลืมกดไลค์
ช่วยกด sub ด้วยนะครับ
โอ้โห เรามาเริ่มกันที่เกมแรกของวันนี้ค่ะ นั่นก็คือ Boston Celtics รับการมาเยือนของ New York Knicks
สำหรับเกมวันนี้ของ Boston Celtics นะครับพวกเขาจะไม่มีเจสันเททัมครับตั้งแต่ที่เจ้าตัวเนี่ยตรวจผลไวรัสโควิด -19 เป็นบวกนะครับในวันที่
ค่ะ
8 มกราคมครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ลงทำการแข่งขันเลยนะครับเขาพลาดการแข่งขันไป 2 เกมครับไม่รวม 3 เกมที่ทาง NBA เนี่ยประกาศเลื่อนการแข่งขันนะครับแต่พวกเขามีข่าวดีครับได้ตัวเคมบ้าวอลเกอร์ครับผู้เล่นระดับ Max Contract ของทีมเนี่ยครับกลับมาทำการแข่งขันแล้วครับหลังจากที่พักฟื้นจากการบาดเจ็บเข่านะครับตั้งแต่ในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาครับจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยครับตัวเขาถึงกลับมาทำการแข่งขันแต่พอเปิดเกมมาวันนี้ครับมันเหมือนไม่ใช่วันของ Boston Celtics จริงๆทำอะไรก็แย่ไปหมดว่าจะเป็นเกมบุกเกมรับการ
ค่ะ
turnover ก็เยอะเรียกว่าพลาดเองมากมายครับโดยเฉพาะอย่างเคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าการที่เขาพักไปยาวนานขนาดนี้เนี่ยพอกลับมาปุ๊บเนี่ยสนิมมันจับเต็มตัวเลยครับต้องค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆครับวันนี้การยิง 3 คะแนนก็ไม่ดีรวมไปถึงการลุยเข้าไปทำแต้มการสร้างจังหวะยิงระยะกลางของตัวเองแถมยังมี turnover อีก 5 ครั้งนะวันนี้เนี่ยเจ้าตัวมีผลงานที่ไม่ค่อยดีจริงๆครับกับการลงสนามแบบจำกัดนะครับเขามีเวลาลงสนามเพียง 20 นาทีเท่านั้นนี่คือการแบบค่อยๆกลับมาครับทางทีมเนี่ยต้องเฝ้าระวังมีเวลาลงสนามทำการแข่งขันเนี่ยจำกัดแค่ 20 นาทีแต่เวลาไม่ถึง 20 นาทีเนี่ยในช่วง quarter ที่ 3 เท่านั้นเนี่ยมันมีการ box out ครับเนเรนโนเอลเนี่ยกระแทกเข้าไปพอดีบริเวณสีข้างของเคมบ้าวอลเกอร์นะครับเจ้าตัวเนี่ยครับต้องเดินเข้าห้องพักนักกีฬาทำการตรวจสอบครับแล้วก็ไม่ได้กลับมาทำการแข่งขันเลยเพราะว่าก็ถึงเวลาจำกัดของตัวเองที่ 20 นาทีพอดีครับแต่ตามข่าวก็คือไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงนะครับเป็นการแบบโอ้โหโดนกระแทกแล้วก็แบบเหมือนเขาน่าจะจุกอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละครับในส่วนของคนอื่นๆเนี่ยนะครับมีเพียงเจเรนบราวน์คนเดียวครับที่ยังคงพอรักษามาตรฐานในการทำแต้มในการเล่นของตัวเองครับ
ค่ะ
การ rebound การสร้างจังหวะให้เพื่อนเขายังคงทำได้ค่อนข้างโอเค แต่คนอื่นๆ ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยวันนี้แย่จริงๆครับ field goal ของทีมเนี่ยนะครับรวมกันเนี่ย 29.8%เท่านั้น การยิง 3 คะแนนนี่ยิ่งแย่หนักเลยครับ ทั้งทีมเนี่ยยิงรวมกันแค่ 7 ลูก ด้วย field goal ประมาณ 15%เท่านั้นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเจฟทีกนะครับเซมิโอเจเร มาคัสมาเจวันเต้กรีนแกรนท์วิลเลียม หรือจะเป็นอย่างแอรอนนีสมิธเหล่านี้เนี่ยทั้งหมดที่พูดถึงเนี่ยนะครับยิงรวมกัน 22 ครั้งเนี่ยไม่ลงเลยสักลูกครับไม่น่าเชื่อนะครับไม่ลงเลยสักลูกครับเฉพาะมาคัสมาเนี่ย7ลูกไม่ลงเลย ทั้งทีมวันนี้เนี่ยไม่มีโอกาสแซงนิวยอร์กนิกส์เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ พวกเขาตามบางช่วงเนี่ยมากถึง 37 แต้มนะครับ ถือว่าแบบมันไม่น่าเชื่อจริงๆว่านี่คือบอสตันเซลติกสุดท้ายพวกเขาก็แพ้ไปอย่างเละเทะแบบหมดสภาพจริงๆครับ ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับเจเรนบราวน์ครับ 25 แต้ม 6 rebound 3 assist field goal 45%มาคัสมาร์ท10 แต้ม 2 rebound 2 assist field goal 26.7%ครับ เจเรนบราวน์กับมาคัสมาร์ทนะครับเป็นผู้เล่นเพียง 2 คนของ Boston Celtics ในวันนี้ที่สามารถทำแต้มถึง 2 หลักนะครับ การพ่ายแพ้วันนี้นะครับถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ย่อยยับที่สุดครับเทียบเท่ากับในปี 2015 ครับ ในช่วงที่แบบตั้งแต่ Boston Celtics เนี่ยมีหัวหน้าโค้ชชื่อว่า Brad Stevens ครับไม่เคยแพ้เละเทะขนาดนี้มานานมากๆแล้วนะครับ เฉพาะครึ่งแรกเนี่ยทำได้แค่ 35 แต้มเท่านั้นถือว่าต่ำมากๆ เท่านั้นยังไม่พอครับ ในเกมวันนี้เนี่ยทาง Celtics เนี่ยยิง 3 คะแนนเกิน 40 ครั้งอีกนะครับ แต่ลงไม่ถึง 16%นี่ถือว่าเป็นครั้งที่ 4 นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่การยิง 3 คะแนนมากเกิน 40 ครั้งแบบนี้เนี่ยแต่ทีมไม่สามารถยิงเกิน 16%ครับมันถือว่าแย่มากๆครับหลังจากจบเกมวันนี้นะครับโค้ชแบรดสตีเวนเนี่ยเขาก็ได้พูดกับสื่อครับถึงเกมวันนี้ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเหมือนรถที่แบบติดอยู่ในหล่มครับไม่สามารถที่จะออกมาได้ครับสงสัยต้องรอเจสันเททัมหรือเปล่าครับมาช่วยดึง เพราะตอนนี้นี่โหเกมบุกหายไปเลยครับพอไม่มีเจสันเททัมเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับ
น่าจะนะคะ ค่ะ
เกมหน้าของพวกเขาเนี่ยนะครับจะเดินทางไปเยือนฟิลาเดลเฟีย 76ers ครับเช้าวันพฤหัส7โมงเป็นการแข่งแบบมินิซีรีส์ครับ2เกมต่อเนื่องครับเราต้องมาติดตามข่าวกันอีกทีนะครับว่าเจสันเททัมเนี่ยจะสามารถกลับมาได้หรือยัง
อืม ค่ะ
ในช่วง 2 เกมที่ว่านี้นะครับเรามารอชมกันครับ
ในฝั่งของนิวยอร์กนิกส์วันนี้เขาได้ตัว draft อันดับ 8 โอบินท็อปปิ้นค่ะ กลับมาจากอาการบาดเจ็บที่น่องซ้าย พลาดการลงแข่งขันมากว่า 10 เกมติดต่อกัน เปิดเกมมาวันนี้ค่ะนิวยอร์กนิกส์เนี่ยเขามาดีกว่าแล้วก็แรงกว่าจริงๆ ตั้งใจเล่นทุก play เน้นทุก play นำโดยจูเลียสแลนโดกับ RJ Barrett ค่ะ 2 ผู้เล่นที่มีเวลาเฉลี่ยการลงสนามมากที่สุดของลีกในขณะนี้ ทั้ง 2 คนเนี่ยช่วยเก็บแต้มวงใน ช่วย rebound ก็ได้ยิง 3 คะแนนก็ดีถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ต่อเนื่องทั้งเกมมิเชลโรบินสันแม้ว่าแต้มจะไม่สูงนะคะแต่การเล่นเกมรับของเขาเนี่ยการ
อืม
rebound และการเก็บแต้มใต้แป้นเนี่ยมีค่ากับนิวยอร์กนิกส์มากในขณะนี้และที่ต้องชื่นชมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะก็คือ2
อืม
rookie ค่ะอย่างโอบินท็อปปิ้นแล้วก็ draft อันดับที่ 25 อย่างเอ็มมานูเอลควิกลีค่ะที่วันนี้ทั้งสองคนเนี่ยช่วยกันโกยแต้มใส่บอสตันเซลติกส์ค่ะมี
อืม
combination สวยๆ ให้พวกเราดูอย่างมากมายนะคะ
ใช่
อีกคนนึงเนี่ยช่วย rebound ค่ะ อีกคนนึงสร้าง play ให้กับเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยทำแต้มรวมกันถึง 29 คะแนน ในขณะที่ตัวสำรองของ Boston Celtics เนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยทำแต้มรวมกันแค่ 25 คะแนนเท่านั้น เกมวันนี้นี่ Knicks นั้นมาดีกว่ามากค่ะ และก็หยุดการพ่ายแพ้ 5 เกมติดต่อกันได้อย่างยอดเยี่ยม ผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ Julius Randle 20 แต้ม 12 rebound 4 assist field goal 50% RJ Barrett 19 แต้ม 11 rebound 3 assist field goal 45.5%เป็น double double ทั้งคู่เลยค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ จบเกมนิวยอร์กนิกส์ถล่มบอสตันเซลติกส์เละ 105-75
ในเกมวันนี้นะครับตรงกับวันคล้ายวันเกิดของทอมทิบโดครับ 63 ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอ happy birthday ครับเพราะว่าวันนี้ทีมก็ชนะไปด้วย
ค่ะ
<laughs> ย้อนกลับไปในปี 2008 เนี่ยนะครับโค้ชทอมทิบโดในขณะนั้นเนี่ยเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับด็อกริเวอร์นะครับเขามีหน้าที่มีบทบาทสำคัญให้กับทีมจริงๆนะครับโดยเฉพาะเป็นหัวหน้าฝ่ายการเล่นเกมรับของทีมเลยครับและนั่นก็คือสาเหตุหลักๆเลยครับว่าทำไมบอสตันเซลติกส์ในชุดนั้นเนี่ยการเล่นเกมรับถึงแน่นจริงๆ ต่อกรกับโคบี้ไบรอันแล้วก็ LA Lakers ได้อย่างสุดยอดมากๆครับ
และเกมหน้าพวกเขาจะต้องเจอกับ Orlando Magic เป็นเกมแรกของวันมาร์ตินลูเทอร์คิงคืนวันนี้ค่ะ เที่ยงคืนเข้าสู่เช้าวันอังคารห้ามพลาดค่ะ เราไปต่อกันที่คู่ต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือ Dallas Mavericks เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Chicago Bulls
ในเกมวันนี้นะเป็นการแข่งขันครั้งที่2นะครับที่ทั้งคู่เจอกันในฤดูกาลนี้ครับเกมก่อนหน้านี้เป็นในบ้านของชิคาโกบูลส์ครับในวันนั้นเนี่ยพวกเขาไม่มีทั้งลูกาดอนชิชไม่มีทั้งคริสแตปปอซิงกิสแต่วันนี้เนี่ยดัลลัสแมฟเวริกจะมีทั้ง2คนครับแต่ขาดหลายๆคนในทีมเลยครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์นะครับมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณโคนขาหนีบแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับแต่ทางทีมเนี่ยก็ให้เฝ้าระวังครับไม่ต้องการให้อาการที่มันแบบไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากเนี่ยถ้าเกิดมาฝืนลงสนามแล้วเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นการเจ็บหนักได้ดังนั้นวันนี้ก็เลยให้พักไปครับและยังรวมไปถึงอีกหลายคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแม็กซี่ครีเบอร์จอร์จริชาร์ดสันโดเรนฟินนี่สมิธจาเรนบรันสันนะครับรวมไปถึงเดอะไวท์พาวด้วยเหล่านี้นี่ยังคงอยู่ในโควิด -19 โปรโตคอลของลีกครับต้องเฝ้าระวังกันต่อไปแต่เปิดเกมมาวันนี้ครับต้องยกให้กับลูกาดอนชิชเลยครับเด็กเทพจริงๆครับวันนี้เนี่ยเขาทำทุกอย่างให้เห็นเลยนะครับว่าไม่ว่าเกมรับของชิคาโกบูลส์จะมาไม้ไหนเนี่ยก็เอาเขาไม่อยู่จริงๆไม่ว่าจะเป็น step back ยิง3คะแนนเนี่ยแบบนุ่มนวลชวนฝันท่าไม้ตายของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับการ rebound การ assist สร้างจังหวะให้กับเพื่อนเนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่าจนตัวเขาเนี่ยสามารถทำ triple double ครั้งที่ 3 ของตัวเองในฤดูกาลนี้ได้ครับถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่ปัญหาก็คือในช่วงครึ่งหลังเนี่ยลูก้าหายไปครับทำได้แค่ 6 แต้มเท่านั้นหันไปดูคู่หูชาวยุโรปของเขาครับอย่างคริสแตปปอซิงกิสนะครับแม้ว่าวันนี้จะทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคครับแต่การยิงภาพรวมทั้งหมดเนี่ยไม่ค่อยดีครับ field goal ไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง 3 คะแนนวันนี้เนี่ยยิงไป 7 ครั้งไม่ลงเลยสักลูกเดียวและไม่ใช่แค่คริสแตปปอซิงกิสคนเดียวนะครับคนอื่นๆทุกคนในทีมเลยครับยกเว้นลูก้าดอนชิชคนเดียวเนี่ยนะครับยิงรวมกันเนี่ยลงแค่ 2 ลูกเท่านั้นนะครับแล้วแบบนี้มันจะไปสู้ได้ยังไงครับเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าการที่พวกเขาเนี่ยขาดทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ไปเนี่ยรวมไปถึงคนอื่นๆตัวหลักๆหลายๆคนเนี่ยมันมีผลมากๆครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังแต่อีกอย่างนึงก็ต้องชื่นชมการเล่นเกมรับการบุกของชิคาโกบูลส์นะวันนี้พวกเขามาดีจริงๆต่อกรกับวันที่ลูก้าเนี่ยมีฟอร์มเทพมากๆนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยได้อย่างดีมากๆและวันนี้สุดท้ายดัลลัสแมฟเวริกก็แพ้ไปครับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับลูก้าดอนชิชครับ36 แต้ม 16 rebound 15 assist ครับ field goal 43.3% ครับ 3 คะแนนยิง 11 เข้า 6 เลยนะครับโอ้โหเยอะมากๆ 54.5%คริสแตปปอซิงกิสครับ 20 แต้ม 8 rebound field goal 47.4%นะครับ 3 คะแนน 7 ลูกนี่ไม่ลงเลยอย่างที่บอก การทำ triple double ครั้งนี้ของลูกาดอนชิชนะครับถือว่าเป็นครั้งที่ 3 ของตัวเองในฤดูกาลอย่างที่บอก
อือฮึ
แต่เป็นการทำทั้งหมดนะครับในชีวิตการเล่นของเขาเนี่ยเป็นครั้งที่ 29 แซงหน้าไมเคิลจอร์แดนขึ้นมาเป็นอันดับที่
ค่ะ
15 ร่วมกับแกรนท์ฮิลครับ Mister Everything ครับ
อือฮึ
และก็เดินหน้าทำลายต่อไปเรื่อยๆ แน่นอนครับในฤดูกาลนี้เนี่ยยังมีเวลาอีกมากมาย ตัวเขาอายุยังไม่เท่าไหร่นะครับโอ้โหเนี่ยอนาคตนี่คือแบบว่าสดใสมากๆครับ
ใช่ค่ะ อีกยาวไกลเลยค่ะอืม
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยตัวเขาหงุดหงิดมากนะครับแบบเซ็งออกอาการเห็นเลยกล้องนี่จับตลอดเลยนั่งก้มหน้าบ้างเดินส่ายหน้าบ้าง คือเขาเซ็งผลงานของตัวเขาเองครับในช่วงครึ่งหลังไม่ได้เซ็งเพื่อนร่วมทีมไม่ได้เซ็งใครนะครับคือเขาต้องการพาทีมชนะให้ได้
อืม ค่ะ
นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวลูก้าอย่างเดียว นี่คือไฟในการเล่นจริงๆครับ ลูก้านี่คือแบบเป็นโชคมากๆนะครับที่ดัลลัสแมฟเวริกได้เข้าไปเนี่ยและวันพรุ่งนี้เนี่ยครับทางดัลลัสแมฟเวริกเนี่ยจะต้องลงทำการแข่งขันต่อเนื่องเลยนะครับเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดครับในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงต่อเนื่องเลยครับเจอกับแรปเตอร์7โมงครึ่งครับนี่ก็หนักเหมือนกันนะครับไม่ใช่งานเบาๆ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยนะครับในช่วงถ้าเกิดพ้นอาทิตย์นี้ไปเนี่ยทางดัลลัสแมฟเวริกน่าจะเบาลงแล้วครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าหนักหน่วงมากๆนะครับไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของดัลลัสแมฟเวริกเลยครับ15 เกมแรกของฤดูกาลเนี่ยเป็นการเล่นแบบนอกบ้านถึง 11 เกมนะครับหนักหน่วงมากๆ
ค่ะ
และอาทิตย์นี้เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วรวมกันเนี่ยเป็นการแข่งแบบ 5 เกมใน 7 วันครับถือว่าโอ้โหมหาโหดมากๆในประวัติศาสตร์ของทีมไม่เคยมีมาก่อนครับ
อืม น่าสงสารจริงค่ะ
ถ้าผ่านไปได้จะเบาลงแล้วครับ
ในฝั่งของชิคาโกบูลส์ค่ะที่เพิ่งแพ้มา 4 เกมรวดอย่างปวดใจนะคะ เพราะแต่ละเกมเนี่ยบางเกมก็แพ้ 2 แต้มบ้าง 3 แต้มบ้าง
เฉียดฉิว
แต่ไม่ว่าจะกี่แต้มค่ะ แพ้ก็คือแพ้นะคะเกมวันนี้เขาตั้งใจค่ะ
ใช่ครับ
มุ่งหน้ามาเก็บชัยชนะให้จงได้ แต่เปิดเกมมาวันนี้สิคะตัวหลักของทีมเนี่ยที่มีความร้อนแรงอย่างแซคโรวีนค่ะ วันนี้นะคะฟอร์มไม่มาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเขาค่ะ
อืม
กว่าจะได้ field goal แรกเนี่ยก็ปาไป quarter 3ทั้งการยิง 2 และก็ 3 คะแนนวันนี้ไม่มาเลยจริงๆ แต้มส่วนมากที่ได้เนี่ยคือการยิงจากจุดโทษว่าแซคโรวีนเนี่ยแย่แล้วค่ะโคบี้ไวท์จะยิ่งหนักเข้าไปอีกค่ะ
ใช่ครับ อืม
วันนี้นะคะ เก็บแต้มไม่ได้เลยค่ะ กินไข่ไปค่ะแต่โชคดีนะคะเนี่ยที่ทีมเนี่ยได้ราวลี่มาคเนนมาค่ะวันนี้เขามีผลงานที่ร้อนแรงมาก
อืม
กลับมาจากโควิด -19 โปรโตคอลเป็นเกมที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะเขาจัดแต้มวงในค่ะ แต้มระยะกลางแล้วก็ 3 คะแนน แถม rebound อีกด้วย ถือเป็นการทำแต้มแล้วก็ rebound มากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้
ครับ
ในวันที่ตัวหลักทั้ง 2 คนค่ะ อย่างราวีนแล้วก็โคบี้ไวท์ไม่มาเราต้องชื่นชมทัพสำรองของเขาค่ะนำโดยออตโตพอร์เตอร์จูเนียร์ค่ะแกเรตเทมเพิลแล้วก็แดเดียสยังค่ะ
อืม
ที่ช่วยลุยโจมตีห่วงครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม
แต้มของเขาวันนี้ค่ะ ได้มาจากการโจมตีห่วงสูงถึง 72%ถือว่าสูงมากๆชิคาโกบูลลุยเดินหน้าโจมตีดัลลัสแมฟเวริกส์แบบไม่เกรงกลัว triple double ของลูก้าเลยค่ะ และท้ายที่สุดก็คว้าชัยชนะมาได้ ผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ลาวลี่มาร์คเนน 29 แต้ม 10 rebound 3 assist field goal 42.6% Garrett Temple 21 แต้ม 3 rebound 4 assist field goal 60%จบเกม Chicago Bulls บุกมาเอาชนะ Dallas Mavericks 117-101 บางช่วงของเกมวันนี้ค่ะ Bulls นำห่างไปถึง 19 แต้ม และในช่วง quarter 2เนี่ยสามารถทำแต้มได้ถึง 40 แต้ม หากวันนี้ Dallas Mavericks เนี่ยไม่ได้ความร้อนแรงของลูกาดอนชิกเนี่ยโหเละเทะมากกว่านี้แน่นอนค่ะ และในส่วนของ Bulls ค่ะ ผู้เล่นที่มีผลงานร้อนแรงที่สุดของทีมอย่างแซคโรวีนค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เคยยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 7 ลูกติดต่อกันถึง 2 เกม วันนี้ฟอร์มไม่มาผลงานไม่ดีไม่เป็นไรค่ะ แต่ทีมสามารถคว้าชัยชนะมาได้
อืม
นี่ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมนะคะ และในวันพรุ่งนี้พวกเขาจะต้องเจอกับ Houston Rockets 8 โมงค่ะ ในเกมวันมาร์ตินลูเทอร์คิงห้ามพลาดค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่ตำนานคู่กัดในเพลย์ออฟที่ผ่านมาอย่างยูทาห์แจ๊สเดินทางไปเยือนเดนเวอร์นักเก็ตส์
อืม สำหรับเกมวันนี้นะครับเชื่อว่าแฟนๆบาสทุกคนเนี่ยน่าจะจำได้ไม่ลืมครับ เพราะว่าคู่นี้เนี่ย
ค่ะ
ในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าโหสร้างประวัติศาสตร์มากมายเลยนะครับใช่ครับไม่ว่าจะเป็นการกลับมาจากการตาม
โอ้โห สนุกจริงๆค่ะ
3-1 นะครับของเดนเวอร์นักเก็ต
อ่าฮะ
หรือจะเป็นการที่ทั้งโดโนแวนมิเชลแล้วก็จามาลเมอร์รี่เนี่ย
อืม
สามารถทำระดับ 50 แต้มได้ถึง 2 ครั้งนะครับในซีรีส์เพลย์ออฟซีรีส์เดียวแบบนี้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะมีเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นครับนั่นคืออเลนไอเวอร์สันครับแล้วก็ไมเคิลจอร์แดนที่สามารถทำแบบ
อือฮึ
50 แต้มในซีรีส์เพลย์ออฟเดียวได้ถึง 2 ครั้งแบบนี้แต่ในฤดูกาลนี้ครับทางเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงจากในเพลย์ออฟที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นอย่างเจเรมี่แกรนต์หรือจะเป็นเมสันพลัมลีย์นี่ก็ย้ายไปอยู่กับดีทรอยต์พิสตันเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกับทอร์รี่เครกครับนี่ก็ไปอยู่กับมิลวอกกี้บัคส์และมากไปกว่านั้นวันนี้พวกเขาก็ยังคงไม่มีไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยเป็นเกมที่
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
9 ติดต่อกันแล้วนะครับ
นานมากเลยค่ะ
นานมากครับเนื่องจากเจ้าตัวนี้ยังอยู่ในโควิด -19 โปรโตคอลดูแล้วนี่ก็น่าจะมีผลตรวจเป็นบวกนะครับเพราะว่านานเหลือเกิน
ค่ะ อะฮะ อืม
เกมวันนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยต้องชื่นชมจามาลเมอร์รี่เลยครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเขาร้อนแรงมากๆนะครับมันจะเป็นการยิงการข้ามการเอาฟาวล์ต่างๆเนี่ยวันนี้ทำได้ดีมากๆครึ่งแรกในกดไปถึง
อะฮะ
24 แต้มถือเป็นครั้งที่ 3 นะครับในชีวิตการเล่นของตัวเองที่ในครึ่งเดียวเนี่ยสามารถทำอย่างน้อยได้ถึง 20 แต้มนี่คือความร้อนแรงของจามาลเมอร์รี่ครับเวลาเจอกับยูทาห์แจ๊สเนี่ยมาตลอดจริงๆหันไปมองคู่หูตัวหลักของเขาครับนั่นคือนิโคลาโยคิชครับเซนเตอร์ที่มีทักษะสูงส่งเหลือเกินนี่ต้องยอมรับจริงๆโดยเฉพาะการยิงการ
ค่ะ อืม
rebound การ assist เนี่ยครบเครื่องจริงๆครับคนนี้เนี่ยการยิงต่างๆครับมันจะเป็นระยะกลาง 3 คะแนนตรงไหนเนี่ยเขาทำได้หมดเลยครับมือของเขาเนี่ยมีความนุ่มนวลมากหาได้ยากมากๆนะครับผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่ขนาดนี้แต่มีสัมผัสในการยิงเนี่ยที่นุ่มนวลแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มนะครับการ rebound วันนี้เนี่ยเขาต่อสู้กับรูดี้โกแบร์ที่ถือว่าเป็นผู้เล่นเกมรับดีการ
อะฮะ อืม อืม ค่ะ
rebound ของรูดี้โกแบร์ก็ดีวันนี้นิโคลาโยคิชเนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นว่าการ rebound เขาก็สู้ได้เวลาเจอกับคู่ต่อสู้ที่เก่งๆขนาดนี้การ assist วันนี้ก็ทำได้ดีครับ 9 ครั้งแต่ปัญหาก็คือการ
อืม
turnover สัดส่วนในการ assist กับ turnover ของตัวเขายังค่อนข้างสูงอยู่ครับถ้าเกิดแก้ไขในจุดนี้ได้เนี่ยทางเดนเวอร์นักเก็ตจะดีขึ้นเรื่อยๆครับและด้วยความร้อนแรงของทั้ง 2คนนะครับโดยเฉพาะจามาลเมอร์รี่ครับทำให้เดนเวอร์นักเก็ตในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนำอยู่แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยครับปัญหาของเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยมาเลยครับเพราะว่าจามาลเมอร์รี่เนี่ยเกมบุกหายไปเลยช่วง
อือฮึ อืม
quarter ที่3เนี่ยไม่มีแต้มเลยนะครับกว่าจะได้แต้มอีกครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็ปาเข้าไปช่วงท้าย
อืม
quarter ที่ 4 แล้วถือว่าโหไม่น่าเชื่อเลยว่าหายไปได้ยังไง ในขณะที่นิโคลาโยคิชก็ยังคงดีต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ แต่เพียง 2 คนเนี่ยไม่พอครับ หันไปดูคนอื่นๆเนี่ยไม่ช่วยอะไรได้เลยครับ อย่างวิลบาร์ตันหรือจะเป็นแกรี่แฮร์ริส วันนี้field goal แย่มากๆครับ ไม่ถึง 20%เลยทั้งคู่ หันไปมองทางพอลมิลแซปนี่ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันมากมายเลยครับ เวลาเจอกับทีมเก่าอย่างยูทาห์แจ๊สยูทาห์แจ๊สนี่คือทีมที่ draft เข้ามานะครับ วันนี้ก็ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเลยครับ และที่ไม่น่าเชื่อนะครับนั่นก็คือการ rebound ของพวกเขาเนี่ยเหนือกว่าเยอะเลย โดยเฉพาะการ rebound เกมบุก 23 ต่อ 7 ครั้ง แต่วันนี้แพ้ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆ และผลงานของทีมในวันนี้ครับ นิโคลาโยคิช 35 แต้ม 14 rebound 9 assist ครับ เกือบจะ triple double นะครับ field goal 60.9%ครับ ถือว่าดีมาก จามาลเมอร์รี่ครับ 30 แต้ม 5 rebound 4 assist field goal 40.7%ครับ เสียดายอย่างที่บอกครับว่าครึ่งหลังเนี่ยหายไปจริงๆ ปัญหาหลักๆของเกมในวันนี้ของ Denver Nuggets นะครับนั่นก็คือผู้เล่นคนอื่นๆในทีมเนี่ยครับผลงานของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เสริมไม่ได้ช่วยให้กับ2
ค่ะ
star ของทีมอย่างนิโคลาโยคิชกับจามาลเมอร์รี่มากพอครับ เวลา rebound ลงมาได้ปุ๊บเนี่ย rebound เกมบุกเนี่ยนะครับแต่เขาไม่สามารถเปลี่ยนเป็นแต้มได้เพราะว่าหลาย ๆ คนในทีมเนี่ยไม่สามารถช่วยได้ทั้ง 2 คนนี้ก็ไม่ไหวจริงๆ แม้ว่าจะผลงานดีแค่ไหนก็ตามครับ ดังนั้นเราต้องมาติดตามชมกันนะว่าเกมถัดไปครับเช้าวันพุธ 9 โมงที่จะเจอกับ OKC Thunder เนี่ยพวกเขาจะแก้ไขในจุดนี้ได้หรือเปล่ารอชมกันครับ
ในขณะที่ยูทาห์แจ๊สในช่วง Playoff Bubble ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่มีโบยานบอกดาโนวิชผู้เล่นที่ทำแต้มเป็นอันดับ
ครับ
2 ของทีมแต่ในเกมวันนี้ค่ะ พวกเขาได้โบยานบอกดาโนวิชเนี่ยกลับมาลงทำการแข่งขันค่ะและก็ต้องยอมรับจริงๆ
กลับมา
เมื่อครั้งใดที่มีโบยานเนี่ยวงนอกเนี่ยไว้ใจได้จริงๆนะคะ เมื่อเทียบกับ Playoff ค่ะ มีแค่โดโนแวนมิเชลคนเดียวเท่านั้นค่ะที่ยิง 3 คะแนนเชื่อใจได้ และสำหรับเกมวันนี้โบยานจัด 3 คะแนนไปถึง 5 ลูก ยิงเผื่อโดโนแวนมิเชลที่วันนี้นะคะ field goal 3 คะแนนเนี่ยบอดสนิทรวมไปถึง field goal อื่นๆในภาพรวมด้วยลูดี้โกแบร์ค่ะแม้เกมบุกของเขาเนี่ยจะไม่หลากหลายเท่านิโคลาโยคิชนะคะแต่การเก็บแต้มท้ายแป้นการ
ครับ
rebound และเกมรับของเขาเนี่ยช่วยเหลือทีมได้อย่างมหาศาลมีการบล็อกเมอร์รี่งามๆที่พยายามจะมียิงต่อหน้าเขาด้วยค่ะหันไปดูทางฝั่งของไมค์คอนลีย์บ้างค่ะการเล่นของเขาเนี่ยก็เข้าที่กับทีมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นที่สบายใจของแฟนๆทีมค่ะเขาสามารถเสริมการเล่นของโดโนแวนมิเชลได้อย่างดีเลยทีเดียวเมื่อพูดถึงการลงตัวกับทีมจะต้องตัวสำรองทีเด็ดคนนี้เลยค่ะจอร์แดนคลาร์กสันตั้งแต่เทรดมาจากคลีฟแลนด์คาวาเลียร์เลยค่ะแปลกมากเลยนะคะการเล่นของเขาเนี่ยดูลงตัวกับทีมมากๆสมแล้วค่ะที่ทางยูทาห์แจ๊สเนี่ยต่อสัญญาให้กับเขาวันนี้ยิง
ใช่ครับ ใช่ อืม
3 คะแนนลงไปถึง 4 ลูกค่ะเด็ดจริงๆและในช่วงท้ายเกมค่ะต้องโดโนแวนมิเชลเนี่ยแหละค่ะยิงลูกสำคัญพาทีมขึ้นนำและตามไปด้วยการยัดห่วงทีเด็ดของรูดี้โกแบร์ค่ะและก็เป็นการยัดห่วงสุดท้ายของรูดี้โกแบร์ที่ปิดบัญชีให้เดนเวอร์นักเก็ตตามไม่ทันสุดท้ายค่ะก็คว้าชัยชนะไปและผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้จอร์แดนคลาร์กสัน 23 แต้ม 3 rebound field goal 69.2% รูดี้โกแบร์ 15 แต้ม 13 rebound field goal 80%วงในเน้นๆค่ะเป็น double double นะคะวันนี้ จบเกมยูทาห์แจ๊สเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตส์ไปได้อย่างสูสีแล้วก็สนุกมากๆ 109-105 สำหรับยูทาห์แจ๊สค่ะยังคงไม่มีโจอิงเกิลนะคะ เนื่องจากมีอาการตึงๆ บริเวณเอ็นร้อยหวายค่ะ ทางทีมเนี่ยจำเป็นต้องทำทรีทเมนต์แล้วก็เฝ้าระวังไปก่อน เพราะถ้าเอ็นร้อยหวายฉีกขึ้นมาเนี่ยงานใหญ่พักยาวแน่ๆค่ะชัยชนะวันนี้ทำให้ยูทาห์แจ๊สชนะเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันยอดเยี่ยมมากๆค่ะ และสำหรับเกมหน้าเขาจะต้องเจอกับ New Orleans Pelicans วันพุธ 9 โมงค่ะสำหรับพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ เกมวันมาร์ตินลูเทอร์คิงค่ะ ทางบ้านเขาเนี่ยเที่ยงวันยันเที่ยงคืน ทางบ้านเราเที่ยงคืนยันเที่ยงวันค่ะ
เที่ยงคืนเที่ยงวัน
ท้ายสุดนี้นะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub กดไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะ
กด sub ด้วยครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคน นึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ